ครับผม
เอาเท่านี้ละ
ครับสาธุสาธุปู
เอาเอา เข้าใจแล้วนะ
ครับ
ครับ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 
เอาให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานทุกคู่ทุกคนเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
เอาไปเนี่ย เช้าพากันไปหาเอา
<laughs>
ยังไม่เวลายังไม่เวลาเขาขายเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะไปดึงเอาเลยไปดึงเอาเลยเก้าถึงไปดึงเอาเลยไปดึงเอาเลย
ครับผม อืม ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้า ของวันที่สี่ครับผมเนาะใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับแนวทาง ที่แอดมินหาฝากมื้อนี้นะครับเด้อ ก็มีแนวทางอ่ะ สำหรับต่างประเทศผู้ใด สายดูดสายวิ่งเนาะครับเนาะแนวทาง ฮานอย เนาะครับ หรือว่าต่างประเทศนั่นแหละเนาะ แล้วก็มี ชัดความชัดเจนแล้วครับผมสำหรับ แนวทางของ วันที่สิบหก ที่ ที่ฮอดนี้นะครับเนาะความชัดเจนเข้ามาแล้วเอาไปเบิ่งนำกันว่า ปู่ตาเพิ่นสิยิ่งตัวใดเพิ่นสิฟันธงตัวใดอย่าพลาดเด็ดขาดครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ฟังให้ชัดๆได้พี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาเนาะครับเนาะแล้วก็มีโอกาสหลุดนะครับเนาะอ่ามักชอบจังลงทุนคันบ่มักก็ผ่าน เนาะครับเนาะไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ
หลังทั้งหลังทั้งหลังเด้อ
อยู่ทางหลัง
เรื่องทั้งหลังเด้อ อืม
ของดีอยู่ทางหลังซั่น
เตาบ้านแมนอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังอยู่ทั้งหลัง
บ้านเลขที่เสียจวนนะครับ
อยู่ทั้งหลัง
ผู้เพิ่นว่าเลขเสียจวนเขาแล้วงวดนี้เพิ่น
แล้วด้านหลัง
โอ้มันแม่นอยู่ด้านหลัง
ถือหลายอยู่ว่าซั่นนะ
รถมหาเฮง
เออเสียงห้องแห้งหลัง นกห้องนี่เขาเอิ้นนกบอกเขาเอิ้นเสียงนกนี่ อืม เสียงนกห้อง บางนี่ ตู้เพิ่งกะไรนี่ได้ตู้สมยาถอนไปนี่ว่าเออนั่งราสิไปไปทางให้เราดีใจว่าท่านว่า
โอ
น้ำตาสิไหลอืม
้ ย่าสอนบ่ปู่
ดีใจดีใจ บอกไม่ผู้ใด มาคืออยากเคยจังสี่ว่าท่าน
โอ้จ้ะ
ดีใจได้อยากห้องอยากหายไว้ได้เห็นพ่อน้ำตาสิไหล เออสิเฮ็ดจังไหนเนาะว่าท่านว่า
จ้ะ
พอพอพอแต่มาทำว่า อืม พอปูตาพอแต่พอปูตา ให้เดินจิตเดินใจให้ได้ท้อว่าทำว่าอืม ตั้งที่เฮ็ดจังไหนแล้วพอกับแล้วถึงแล้วถึง รถพอกับว่าพ่อถือออกพอว่าอืม ยังว่าถึงได้ว่า รถมาหาให้ใครอยู่นี่ เอ้าข้างนั้นใครก็มูพอได้ขึ้นไปนั่งเลย
อืม
ขึ้นไปนั่งนั่งไปนั่งว่ามันผัดห้องนะ
อืม
นกผัดห้อง ห้องเราพอเอาลงกับว่าอะไรอืม ถามมาไม่รางวัลไม่รางวัลไงเนอะ เป็นรางวัลไงเนอะ
คู่หน้าคือคู่หลังล่ะปู่
ด้านหลังด้านหลัง
หลัง
แต่เป็นรางวัลใหญ่
โอ
แต่ไม่รู้ว่าใครจะได้
้ โอ้ย
โอ้ย
ด้านหลังเนาะปู่เนาะ
เสียงโอ้ยไหม คือโอ้ย เสียงโอ้ย
เป็นด้านหลังโอ้ระนอเห็นหลังหลังนะฮะให้
เมื่อยนำปู่
โอ้ นอคือได้ว่านอ
มันสิบ่มีวาสนาแท้เนาะตัวนี้
มันคือได้ว่านอ ได้เคยเดียวก็เอา
โอ้ย
มันเป็นยังไงเนาะ
เอาเต็มๆเลยบ่ได้บ่ปู่
เต็มเต็มเขาว่าได้เต็มที่กัน
โอ้ยแม่นอยู่ปู่
อืม
จัดมันหกตัวแล้วปู
พ่อกระชายบ่ได้เลย
จ้ะ
อืม
อะไรแค่นั้นหรอก
จ้ะ
อืม
มันจะเป็น
เฮ็ดจังไหนมันคือใจพอบ่ได้คือว่าถึงกันเด้อ
ครับผม
เปลี่ยนตัวไม่ถ้าเป็นยังไงเปลี่ยนไหนว่าบ่ได้เขาว่าให้เปลี่ยน
จ้ะ
อ๋อ
อืม
ตัวทั้งไทายหมู่เขาไว้เปลี่ยนเอาบ่ปู
เขาว่าให้เปลี่ยนเขาว่า
แต่ว่าอยู่รางวัลไง
มันเป็นรางวัลใหญ่แต่ทำไมมันคือยากจังเลย
จ้ะ
พ่อพ่อเอาตรงไว้ใช้น้ำเลย มันคืออย่างตรงประกาศเขาว่าดิ เพราะว่าเขาจะให้ออกตัวนี้
อ๋อ
ตัวไหนคือตัวไหนพ่อบอกดีๆ อย่าอ้อมค้อมมาทำว่า
ครับผม
เอาตรงๆแล้วบ่
ตรงตรงรถปู
เอามันในทางแล้วเนาะ
เอามันได้สร้างได้เฮ็ดได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลรถปูเอ้ย
เอาท้องโตเท่าไหร่
จ้ะ
เอาท้องโตตรงๆไป
อืม ของตัวก็มีแห้งคือเก่าล่ะปู่
เอามันได้เฮ็ดได้ทางแล้ว
ครับ
เอา ถามว่าอยู่พระทางกาจารมันว่ามันไม่อยู่นี่มันไม่อยู่นี่มันไม่อยู่นี่นะพระทางกาจาร
อื ม
เองนั่งลาไปเห็นลูกเงาแขนเพิ่มมาค่ะ
โอ้
ลูกเงาแขนนั่นเห็นเป็นเจ้าที่ว่าแมนแล้ว
เอาซีบ่แม่นมันบ่ปู
เอ้าบ่แม่นบ่ปู
ถามมาเป็นเก้าสามวะ เป็นเก้าสามหรือเปล่า เดี๋ยววังครับ ถามว่าของเสียต้วน บ้านเลขที่เก้าถูกแต่ทำไมมันมีสามไม่หลักคือคำตอบ
นี่คือคำตอบ
เก้าถูกแต่ทำไมมันมีสาม ไม่แค่นี้ คือคำตอบทุกทาย
ครับผม
ได้แค่นั้นแหละ
อืม
ได้เท่านั้นแหละบอกได้แค่นั้นแหละ ผู้ใดว่ามีคาบาท ผู้ใดว่ามีคารถวันที่สิบหกแต่เอาน้ำเสียต้วน
น้ำเสียตัวเนาะ
อืม
บ้านเลขที่เท่าไหร่
ครับผม
ก็เท่านั้น แต่ทำไมมันมีสามก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
เพราะว่ามันเป็นตัวแถม
โอ
แถม
้
ไม่แถมพ่อนะพอว่ากัน
โอแถม
มันก็ไม่แถมมานะ ก็จะเกลียดพ่อว่าตั้งไหน มันไม่ตัวแถมคือเลขถาม
อืม
ปู่ได้ไปซ่องเบิ่งอันสร้างเพิ่นเฮ็ดหอระฆังอยู่บ่ปู่
ไปยังถือว่าเบิ้งไปยังถือว่าเบิ้งไปยังถือว่าเบิ้ง
เพิ่นว่าปู่ไปจอบอยู่หั่นแม่นอยู่บ่
อ้าวยังไม่ค่อยเห็นอยู่ไปยังว่าจอบ
<laughs> เพิ่นยังแต่สิแล่นล่ะปู่
ข้ามาจอบก็ยังเห็นพออยู่ เอ้ยพอกลับไปช่องว่าธรรมดา
โอ้ไปตรวจงาน
เอาพระอาตึ้งกันท่วงไปทางหลัง บอกบอกแม่แม่ไปทางหลัง
น้ำหอระฆังก็แม่นอยู่บ่ปู่น้ำสร้างหอระฆังเพิ่น
โอ้ บอกไปเบิ้งจังไหนงานทีแรก
อืม
พ่อก็ไปตรวจตาเบิ้งทางตัว
อืม
เราคนตาดีกับท่านแรกเห็นอยู่นี่ก้มพ่อเธออยู่กับท่าน เออพ่อกับว่ามันพ่อพ่อสิเห็นพ่อรักพ่อว่า
อืม
แต่ไปร้องเพลงก็ยังว่าเห็นพ่อนะ
ครับผม
พ่อไปร้องเลยก็ยังว่าหันเห็นอยู่
อืม
ยกมืออาฮะนะ
ครับยกยกแบบนั้นบ่ปู่ยกไหมนะปู่
ยกจัง ยกจัง
อ๋อยกไปสิ
เอาโอเคพ่อพ่อกับว่ามันของพ่อเนาะ
สาธุโอเคมันโอเค
พ่อกับเมื่อขวาแหละ พ่อผ่านอะไร ที่แค่บอกอีนั่งล่ะ อ้าวจังมันหนังว่าเห็นพอพอเราม้วนก็เรา เอาเด้อ เอาเด้อควันมาโลกโตวันโตผิวแรงพญานาคบอกเองสามเก้าที่เรามา มาจังสิพ่อกับว่ามันมันผ่านเนาะ โอเค
อืม
ว่า
อืม
ยกมือขึ้นดังสิ
อืม
ว่าเชียร์ไปเบิ้งหน่อยเด้อว่าเขายกก็คือพอว่า
ยกจังซั่นล่ะปู
แม่นบอก
ครับผม
เขายกกันสิอ่ะ
เออทำไมจังไดคือมายก
โอเค ว่า
ยกคือปูแท้ซะดิ
คันยกคือปูนี่โอเคเลยบ่ปู
อืม
เอาเขาว่าจังสิดิ เอ้าเขาว่าจังคือพ่อก็ดีใจกว่าเพราะว่ามันของพ่อเนาะ ห้างนางมันของอีนางหลาผ่าน
อืม
ยกไปจังที่เลย
ยกซะแบบนั้นแล้วปู
อืม
คันยกมือคือ
ยกมาหลายมือแล้วนี่
ยกมาจังที่ละเพราะว่าตั้งแต่ไปคือมา
จ้า
พ่อเราเข้าใจผิดบ้างแต่ว่าพ่อเข้าใจถูกดิ พ่อว่าพ่อเข้าใจถูก
อืม
พ่อว่าอ้วนหนาไปทั้งพ่อเนาะ พ่อก็อยู่ในห้องเนาะ พ่อก็ใช้แว่นตาขยายตรงนี้
<laughs> เออ
เห็นหมดเนาะ พ่อก็เห็นหมดฐานตัว
อืม
ร่างไปเอาเด้อเอาเด้อเขาวันพอแล้วเขาว่าโอเคเขาว่า <laughs>
เขามวนพอ
คักแน่
<laughs>
มาคักมาแน่
อืม
ห้านั้นมันไอ้ร่างหลาหลา เอ้าว่ามันพอบอกพอว่า
<laughs>
โอ้ไม่การแบบนี้กันไม่เนาะ
โอเคปูยกกันอยู่ข้างล่างข้างเทิงเหรอปูนั่น
อ่ะขันยกขึ้นเทิงทันตัว
ยกขึ้นเทิง
อืม
ยกขึ้นข้างล่างไปอยู่ข้างล่าง เขาที่เห็นป่ะ เออว่าไปเขาที่แบบหัวหนองเลย เขาก็ยกขึ้นทั้งที่
โอ
ครับผ้ม
ตรงนี้นะ
ยกขึ้นนะปูเนาะ
ยกแล้วข้างล่างใครที่เห็น
อืม
โอเคว่า
<laughs>
ว่าไปก็ที่ คันว่ายกขึ้นว่าที่เห็นแม่นว่าค่ะ
แม่นครับแม่น
จะจังไหน คือยกโอเค แต่ที่เห็นแต่ผู้อยู่ข้างหลัง ผู้ทั้งข้างหน้าที่เห็นทางไหนพวกเขาร้องเพลง เขายกให้ผู้ร้องเพลงกันโอเค ว่าเชียร์มึงหรอก
อยากแต่ถ้าปูยกโอเคโยมต่ำมานะ
ยกขึ้นสูงจากว่า
โอ้ยกขึ้นสูงติครับ
ตั้งแต่เขาสิ เพราะว่ามันไม่น่าบังไว้เนาะ ขั้นว่ายกขึ้นสูงมันไม่ใครเห็นนี่ ผู้ร้องเพลงก็ที่เห็นทางไหน อยู่ในตู้เนาะผู้ร้องเพลง
อืม
เขาปิดประตูไว้
ต้องยกขึ้นสูงก็เห็นเนาะปูเนาะ
เอา เอา ไปอยู่ในตู้เนาะ นั่นแหละพ่อเห็นทั้งท่านนะพ่อขารับ
ครับผม
พ่อขารับมวนกับเราเขาเพราะว่าจะได้กับผ่านหน้าหนึ่งจะได้กับผ่าน มันคือโอระน้อง โอระน้องมันมาไง โอระน้องเก่าสั่นมาไง
อืม
พอได้มาได้ได้ที่ใหม่ดิ พอกับว่าเอาเด้อ เอาเด้อมันมาไงก็กันนี่คำว่าเอาเด้อ
ครับผม
แม่นวะ อันนั้นโอระน้องจะชุดเสียง
ครับ
เออว่าไง แต่อีนั่งแต่โม่ก็ยังว่าบ่ได้เอาละน้องของเก่า ว่าบ่ได้งานก้อนน่ะนะ
อืม
วันนี้เพราะว่าว่าคือเก่าแล้ว พอได้ถูกไหมนะ พอว่าว่าคือเก่าได้พอกับว่าเอาเด้อเอาเด้อว่าจังเสียมันว่าไงนี่แม่นบ่
ครับผม
แม่นครับแม่น
ว่าเทียพากันว่าว่าเบิ่งเรื่องเมียบ้าน พากันว่าเอาเด้อคือเราก็กับว่าเอาแล้วเอาแล้ว
<laughs>
ไม่คำตอบพ่อไหม
เออ
ไม่คำตอบพ่อ
โอ้
พ่อก็ว่าเอาแล้วอีนั่งมันก็เอาแล้วเอาแล้วเอาไม่หอดว่าจังสี่กันเนาะ
<laughs> อืมตอบรับได้ครับปู
เออไม่การตอบรับอย่างว่า
เลยเนาะคือเอาแล้วเอาแล้ว
เออไม่เข้าว่าเอาแล้วพ่อพาว่าเอาเด้อ
<laughs> อืม
เอาเด้อเออก่อนรับแปลกๆเนาะ ไม่ไหวคือยางคงแน่กันนั้นว่ะ
<laughs>
มาดีค่ะแท้
อืม
ตั้งแต่พักไปคงมา พ่อเราไม่ฉุนไม่เดือดใหญ่นังว่ะ
ครับผม
อืมไปเห็นนักดนตรีมันวะ มันไม่อีหยังแดหอยมาดังตังแตงเร็วน่ะนะ
อืม
ไม่แต่แล้วเด่นพ่อไปดีดบึ้ง อันนี้ก็ไปเป้าบึ้ง เป้าไปเป้ามาออกหูห้วยว่าน้อง
<laughs>
มันเป้าว่าอะไร
อืม
พูดพูดพูดอยู่เออมาไปก็คือว่า
อืม
เออมีแนวดีพร้อมแล้วเขามีแนวหมุนปากโว้โว้โว้บางอย่าง
ครับผม
เขาเอิ่มอีหยัง หอยโว้ ไม่หลายอย่างนะ
เตะ แต่บ่ครับแซก
โหวตบ่ครับ เป็นโหวตโหวตเป็นกลมเป็นกลม
บ้าโบดบ่ โบดบ่โบดบ่
โค้งๆลงมา
ๆครับผม
โบด
อืม
โบดเออ แล้วเขามีอันอันตีตั้งหลังตึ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 งจ้าจ้า
กองตัวผู้
หลายอย่างดู พ่อไปตรวจตาเบิ่ง
อืม
พอได้ปูได้ตี
หมดเลย
อืม
บ้างบ่ครับ
ตีเบิ่งหมดทุกอย่างนั่นน่ะ ตีแต่ว่าบ่มวนคือเขาเฮ็ดนี่ มันว่าเป็นจังหวะ
ปู ปูอย่าไปตีมีเสียงนะเพิ่นเรียน
ตีจังไหน ตีจังไหนเขาว่าออกหลักพ่อตีว่าไม่ไผได้ยินแต่ว่าบ่มวน แต่ว่าเห็นเขาเห็นม้วนมวนอืม พ่อเขาเลยไปรับน้องเบิ่ง ว่าที่ถือปีถือแข้งเขาบ่น้อ
แค้นก็มีเด้อล่ะปู่มื้อนั้น
เออกระด้างไหลนะว่ามันเป่าออกหูน่ะมันก็ออกปาก อืม ก็ว่าเอาเด้อพันว่าเด้อต้องไว้ต้องไปด้วยพ่อก็ว่าดีดีที่ อืม เราตีกับเขากันลูกใครลูก ใครยุ่งวัดใครจังหวัดบางหันลูก
ครับผม
ว่าบางหันว่าเขาไปเขาแค่อืม
อืม
เขาว่าฉลุให้พ่อเขาว่าตัดสินบ้านไม่ผ่านว่าจัง
อืม
โอระนออีหยังจะมาโอระนอจังสัน ว่าผ่านดอกเก้าชั้นว่าผ่านเท่าเท่าเท่ารองจ้าเขาว่า เมื่อนี้พ่อไปเทศเสียงใหม่ เทศเสียงใหม่เขาเออเทศเสียง
อืม
เทศเสียงมาจากว่า อืม พ่อกับฮาโล ฮาโล แต่นี่ว่าเนี่ยฮาโล ฮาโล ฮาโลกับว่าอะไรนี่พ่อก็เรียกว่าถามโล ถามโล ใครได้ว่าท่านเขาว่า ว่าลูกได้จริงไหม ว่าหาโลว่าอะไรนี่
อืม
ท่านว่าถามโล ถามโล ถามโลอะไรที่ วันนี้ว่าเสียงออกเสียงนั่นคือเรื่องแบบเวลาพอเห็นแอคโคนะ ฮัลโหล ก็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 ฮัลโหลก็ก็ก็จังเสียง
อืมคือลงจังซั่นล่ะปู่บาดนี้
ลงสิเนาะปู
อ้าวมันลงจังทันได้ มาชื่อเลขมันว่าหาโหลอยู่
ครับ
ต่อมาพ่อกับว่าไม่ทำแหมันคือว่าอะไรยิ่งค่ะอืมเป็นจังไงคือว่าอะไรยิ่งเสียงพอพอว่าเปิดเสียงคือพอว่าเปิดเสียงคือพ่อกับว่าสามโลเก้าเก้าเก้าสามโลเก้าเก้าเก้าโอเคอยู่ดิ
อื
อืม
ม
พอว่าเสียงมันสะท้อนนั่นวะ
ครับผม
สามโลเก้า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 หัวหน้าว่าแล้วเบิ่งแล้ว
อ๋อเสียงมันสะท้อนเนาะปูเนาะ
ถ้าท่อนกลับขึ้นมาหันมาหาโลเออมันมาถอนถ้าถอนขึ้นมาขั้นมาสามโลเก้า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 ว่าจังสิไหมว่าคือออกจังสิแปลกเลยแต่ว่าเสียงไปยังขึ้นตอนกลับมาอืมสามโลเก้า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 ว่าจังสิไหมร้องมาร้องเบิ่งเด้อเอาหางโหลมาว่าร้องเบิ่งหัวเนาะ
ครับ
เอามาว่าถามโหลร้องเบิ่งเนาะมันคือดังคือพอบาป่ะอืมมันดังจังทันที่ว่าที่อยากว่าฮาโลมิฮาโลมิถัดมาสามโลก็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 มาจังที่ออกดูดิออกเสียงไม่อยู่
บัดสุดท้ายคือย้อนหลายเทื่อเด้อเนาะเนาะ
เอาว่าเสียงดอนเนาะ
อืม
ที่ให้มาสามโลเก้ามาจังที่วะเขาจะเอิ้นดอนวะแม่นบ่
เออ เออ ก็บ่เป็นตาฟังเนาะปู่เนาะโอ้ย
เออ เขาก็ว่าสามโลเก้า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 จังสันวะ
อืม
จังสันเขาที่ว่าบักฮาโลแม่นบ่เออมันเป็นจังทันอืมเสียงว่าทันทันมันผิดคือบ่แม่นบ่หาเสียงว่าสามโลเก้า
<laughs>
เขาก็ว่าสามโลเก้าว่า
สามโลเก้า
เออ
ว้ายว่าหนังอยากว่า
โอ้ เออ
เรียกเรารู้ไอ้กะว่าว่าไป
อืม
เพราะกะว่าดอนแท้มันหวาคันบ่ดอนมันกะว่าม้วน
มันก็บ่ม่วนแหละปู่เขาสิจดจดปัดจังซั่น
เออกะสิตัดปอดทันทีแม่นว่ามาหาให้
แม่นแม่นอยู่ครับ
ครับผม
เออสามโลเก้าว่าสั่นว่าเขาที่เอิ้นไม้เข้าพองว่าเขาก็เอิ้นว่าสามโลเก้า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 จังทันว่าแม่นว่าว่ากะลงมวนก็กันที่ได้เว้ย
<laughs>
ว่าว่ากะว่าไป
อืม
อืม
อื
นั่นล่ะฟังไปว่าร้องว่าเนอะ
ม ครับผม
มาเพียเองเอาฮัลโหลมาจังจังอืมฮัลโหล
มาแล้วปูเสือเอก
เดี๋ยวอีกมาฮอดแล้ว
ฮัลโหลอืมมันบอกเพียเองจังว่าแต่ว่าเห็นปะ
<laughs>
เราถูกต้องบ่
โอ้ถูกต้องแล้วปู
แสดงว่ามันถูกแล้ว
อ๋อ
อืม
เห็นบ่คักบ่
คือมาพอดีเลยล่ะ
บอกเพียเองเอามาจังว่าป้าที่เขามาวางมวนอย่างไรได้แค่ได้นอนเด้ออืม
สาธุสาธุ
วันที่สิบหกนี่เราที่ได้พ่อนไทยอืม อืมวันที่สิบหกนี่จะได้ฟ้อนไพ่
มันใกล้ละปูเมื่อนี่วันที่สิบสี่
ที่ทีมีความหมาย
ครับผม
ที่ทีมีความหมายที่ทีก็ยอ
อันยุ่ง
ไม่ใช่การดูนะ ที่ทีก็ยอมีความหมายจะได้กินข้าวแรงไหมเพราะวันนี้ทีทีได้กินแท้แน่นอน
อืมสิบสี่ได้กิน กินข้าวแรง ข้าวแรงเนาะปู
ได้กินข้าวแรงเนอะ ทีทีนะ อืม ทีทีก็ยอไม่ใช่การยุ่งเขาว่า
อืม ช่วยเลย
หรือหรอก ไฟบ้าบ้าขึ้นมา
หืม
ว่ามันหนังหรอก เอ้า ขั้นว่าเฮ็ดจังทันก็ถือว่าได้กินข้าวแรงเนาะ
เสียอีกครับ
โอ้ไฟวาบวาบ
ขั้นไฟบาบาบนี่เป็น
อืม
มันถือว่าได้กินข้าวแรง
กินข้าวแรงบ่ปู
อ
มันถือว่าได้กินข้าวแรง
ื มอืมลูกก็โล่งใจเลยถ้าว่าซะ
เออ ขั้นว่าเปิดไพ่ให้ก็ได้เนาะ
อืม
เปิดไพ่ให้ได้กินข้าวแล้วไหม
อันวาบวาบ
วันที่ทิพทีก็ได้ว่าฉันว่า
อืม
มันก็เลยว่าป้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 าว่า ขั้นมาเฮ็ดจังทันกับว่ามีผู้ใดหูจักเนาะ เอาเอาจังทันนะ
อืม
ปูขันค่ะ
รับขันเสียเอกนะปู
ขันไผเอง
นั่งลงก่อน
เสียเอกมักเราอะ
เอาว่าอีนักตำตอคือว่าเด้อเอาจังที่ถ้าหามือกับพ่อ
อ่า
พ่อหอมปากหอมคอ
อืม
พ่อได้คือร่างมากิน
อ่า
นั่นเห็นไหม เอา
เอาปู
ของเสียเอก
เท่านั้น
ปู
เนี่ยปู
ว่าเสียเองเอานะ
อืมไปเลยของเสียเอก
ร้านเห็นว่าพอทวงแล้วว่า ไม่มาค่ะ
ปู ปูบอกได้เงินเสือสี่ห้าหมื่น
ว่าเวลาหันหนูเห็นว่าบอกเสียเอกเสียวเขาเออไมโครโฟนนั่นวะ
ไมโครโฟน
เอามาตั้งไว้ บาดนี้ว่าหาโหลคนมาอย่างนี้พอได้ว่าสามโหลเก้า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 
สามรู้ อืม
เพื่อเสียงมันย่อนเนาะเขาว่าแอคโค
อืม
เขาเอิ่มจากแอคโค ขั้นมา สามโหล ขึ้นจัง
อืม
มวนนี่ ได้เยอะดัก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 
ปู
มาอย่างอีก
ลูกถามส่วนตัวเด้อบ่มีผู้ใดหูจักเด้อครับเด้อ
อันฝันแม่นว่าอาทิ
ครับผมผมอยากถามอ่าเกี่ยวกับอ่า อ่าเทียนห้าเหลี่ยมครับผม
เอาเทียนหาเรม มันเป็นหยังบ้าน
มันอยู่คือเกาวอเทียนห้าเหลี่ยมธูปเจ็ดสิบครับผม
เทียนหา เรม มันมาดูคือเก่าหรอก
โอ้บอยู่เนาะครับเนาะ
มันง่ายมองแล้วมันง่ายมองแล้ว เทียนห้าเล่ม
ยางอ้อมสามรอบนะปู
ทูบเจ็ดสิบ
ครับผม
ไม่เหมือนเดิม
โอ
ไม่เห้มือนเดิมยังถามหรอกนั่นคือเก่า
ยางสามรอบยังมาเอามาปู
ขั้นบางยังถามหรอกมันอาจจะได้คืนบ่
ครับผม
ยังถามหรอกก็เริ่มได้คืนเห็นวะ
แต่ว่าเทียนหาเหลี่ยมยังบ่อยู่
อืม
เอาอยู่เรียนไหม เพราะว่าเพิ่นง่ายหม่องเลย
โอ้ครับผมครับผม
ตอนนางถามหรอกไม่ได้วินางถามหรอก บ้งถามหรอก ทูบเก้าดอกได้แท้
ยางสามดอกทูบเก้าดอกเนาะปูเนาะ
อืม ถูกเก้าดอก
ทั้งทางว่ะอืม
ครับผม
อันเก้าก็ได้ อันเก้า เทียนห้าเล่ม
ครับยางสามดอกแมันบ่เก่า
บ่แม่น ถูกเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสิบ
อืม
ถูกเจ็ดสิบที่ปู
ธูปเจ็ดสิบเทียนห้า
พอจำได้เมื่อนั้นล่ะ อืมกำนึงพอว่า
กำหนึ่ง ธูปกำหนึ่ง
แต่เขาเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับผม
เปลี่ยนแปลงแล้วแต่ว่าอันงานนางถามหลอกแบบนั้นวะ
ครับผม
นางถามหรอก
ขันห้าก็คือเก่าเนาะปู่
ปัญหาบ่คือเก่า
แต่ง ถูกเก้าดอก คัดผ่านเรียกคนหนาหมออืม
ขันห้าคือเก่า
อืม
มันยกเขาตาหมอ
งานคนละหมองที่จะถูกกับเทียน
อืม
จ้า
แต่คือเก้างานละอืม เพราะอันหัวด้านด้านอันนี้ อันมันหนึ่งคือมันไม่บอ
โอ้อยู่เทิงหัวที่ครับ
อันมันหนึ่งคือแมงดูดิอันมันหนึ่งคือ
อืม
อันมันมันเอาไปใช้ใช้เพราะอันมันมันเอาไปใช้ใช้
อืมเอาไปช่วยใช้เลย
อืม เอาไปใช้ทั้งเทิงหันตัว
อืม
อันมันมันไปใช้ทั้งหัวขันตัว
อืม
มันจังถึงได้ อืม หัวคือสูงสุดที่
หัวคือสูงสุด
อืม
สูงสุดสูงสุดคือหนังอืม อืม แล้วก็ บงกลมคืออะไร อืม
อืม
นั่นล่ะ แล้วเสียจวนทำไมบ้านเลขที่มาตรงกัน
อืมโอ้ครับผม
คิดเอา
ครับผมครับผมเนาะอ่า
คิดเป็นการบ้าน
ครับ
ทีมองเด้งพ่อจะเฉลย
<laughs>
ว่ามันเป็นเพราะอะไร เอา
ครับผม
เอาเท่านี้ละ
ครับสาธุสาธุปู
เอาเอา เข้าใจแล้วนะ
ครับ
ครับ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 
เอาหาไม่เธอไม่หลับไม่เธอไม่หวานเธอคือทุกคนเนอะ
สาธุสาธุสาธุ
เอาไปเนี่ย เฝ้าพากันไปหาเอา
<laughs>
ยังไม่เวลายังไม่เวลาเขาขายเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะไปดึงเอาเลยไปดึงเอาเลยเก้าถึงไปดึงเอาเลยไปดึงเอาเลย
ครับผม อืม
อ่ะตั้งผ่านแล้วลูกแล้ว
ครับผมครับผมอ่าครับผม
สาธุปู
ตามนั้นนะครับเด้ออ่า โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ
ผม
ไปดึงเอาพี่น้องเก้าศูนย์
ไปดึงเอาเก้าศูนย์
ผม
นะครับเนาะ
ผู้รุดออกมาเมื่อกี้นี่ก็สองตัวโคโลมาหาเอง
อ่า เก้าศูนย์ไปดึงเอาเพิ่นว่า
ฝ้าวแลน
นะครับเนาะผู้ใดฟังอยู่พิจารณาด่วนครับผม นะครับเนาะตามนั้นครับ เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ
เก้าศูนย์เก้าสามแล้วเนาะ